โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนะผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บนะผม DID Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องคนไหนนะที่อยากได้ ID นะในงบหลักสิบก็วันนี้พาทุกคนมาอยู่เว็บนี้แล้วนะทุกคนก่อนอื่นนะผมเราต้องสมัครกันก่อนนะวันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยใครอยากได้โค้ดนะผมเราไปใส่พร้อมๆกันเลยนะทุกคนโอเคนะผมทางด้านบนนะผมจะเป็น user ครับผมมาที่สองจะเป็นรหัสผ่านนะผมมาที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปได้เลยครับผม พอกดสมัครสมาชิกเสร็จเรียบร้อยนะผมโปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบ299นะผมจะได้เครดิตคูณ2นะทุกคนอย่างเช่นนะเราเติม300นะเราก็ได้600นะทุกคนเราเติม500เราก็ได้1,000เลยนะทุกคนก็ชอบอันไหนก็จัดอันนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น ID ของค่าย ID หมวก F ID โคตรรวยนะผม ID ปืนอัพเลเวลนะผม ID หมัดเทพนะครับ ID หัวขาวนะผมตามนั้นเลยนะครับทุกคน ก็นะครับผมสำหรับเนี่ยผมใครที่แบบเติมเงินนะผมวิธีการเติมเงินเว็บนี้ผมก็จะเป็นการเติมแบบซองของขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองของขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิปตรงนี้ได้เลยนะผมมันมีคลิปสอนอยู่นะครับผมแล้วก็เอาลิงก์ซองของขวัญมาใส่ตรงนี้นะครับผมแค่นั้นเองนะครับผมง่ายๆเลยนะครับ โอเคนะครับผม สำหรับวิธีการเติมโค้ดเว็บนี้ผมก็ไปที่เติมโค้ดนะผมแล้วก็ใส่โค้ดตามที่ได้เลยนะทุกคนนี่ฮะก็จะเป็น DID นะผม-2148นะครับแล้วกดตรวจสอบไปได้เลยครับผม นี่ ตามนั้นนะครับทุกคนโอเคพี่ได้100นะทุกคนใครได้เท่าไหร่บ้างนะผมใครได้เท่าไหร่ก็คอมเมนต์กันด้วยนะครับทุกคน นี่ครับผมก็จะเป็นตามนี้เลยนี่ครับ ก็จะเป็น ID ปืนอัพนะผม ID หมัดเทพนะผม ID หัวขาวก็เดี๋ยววันนี้พี่จะมาเอาเป็น ID สายนักแข่งสายอะไรละกันนะทุกคน มา จัดไปครับทุกคน โอเคผมครับนี่ก็ได้มาเรียบร้อยครับผมก็จะเป็น ID สายไฮไลท์นะครับผมก็ โอเค เดี๋ยวไปดูในเกมอะไรดีกว่าผมว่าจะตึงขนาดไหนนะ ID นี้เป็น ID ที่เชื่อมเฟซนะทุกคนโอเคไปดูครับผม โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมก็อยู่ใน ID เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็จะเป็น ID สายนักแข่งนะทุกคนก็จะมีหัวเจ้าชายนะทุกคน แล้วก็จะมีหน้ากากนะผม หน้ากากหลอมๆนะทุกคนแล้วก็มีเสื้อแต่งงานนะครับมี กางเกงยากุซ่านะครับผมรู้สึกมีปืนอัพหนึ่งกระบอก นะครับผมเป็น XM8 นะครับผม โคตรตึงนะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ID แบบนี้นะผมเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะทุกคนก็ตึงๆเลยครับผมก็พี่คิดว่าน่าจะโอเคนะครับกับหลายๆคนนะผมที่มองหา ID เล่นอยู่นะครับผมตามนี้เลยนี่ครับโอเคยังไงก็คุ้ม เจอกันใหม่คลิปหน้าผม